เพราะว่าผ้าเราก็ปั่นแห้งออกมาจากเครื่องแล้วเนาะ แค่ได้ผึ่งลมมันก็แห้งแล้วนะคะ นี่คาดว่าอากาศแบบนี้นี่
คือตอนเช้านี่คือเหมาะสมที่สุดแล้วนะคะ ที่จะได้กินส้มตำ <laughs> ก็เสร็จจากทำจัดร้านกินข้าวอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วก็จะมาถึงการซักผ้านะคะ แก้ปั่นผ้าไว้นะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ก็ด้วยความเร่งรีบนะคะ ตั้งแต่เช้ามายังไม่ได้พัก วันนี้น่าจะไม่รอดฝนน่าจะตกไม่ช่วงบ่ายก็ช่วงกลางคืนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้เออพยากรณ์อากาศก็มาว่าจะมีพายุเข้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ก็ด้วยความเร่งรีบนะคะ ตั้งแต่เช้ามายังไม่ได้พัก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ก็ด้วยความเร่งรีบนะคะ ตั้งแต่เช้ามายังไม่ได้พักก็ฝนตกนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตก เช้านี้มาก็แดดอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ เหมือนจะมีฝนอีกนะคะ คนที่รับชมจนจบนะคะ บ๊ายบายค่ะ
คือตอนเช้านี่คือเหมาะสมที่สุดแล้วนะคะ ที่จะได้กินส้มตำเนี่ยถ้าไม่ตำตอนเช้าก็คือจะไม่ได้กินนะคะ เพราะว่าตอนกลางวันแล้วก็จะยุ่งกับลูกค้าเนาะ ส่วนตอนเย็นแก้วก็ไม่กินข้าวเนาะ แก้วก็จะไม่ทำกับข้าวนะคะ
เพราะว่าผ้าเราก็ปั่นแห้งออกมาจากเครื่องแล้วเนาะ แค่ได้ผึ่งลมมันก็แห้งแล้วนะคะ นี่คาดว่าอากาศแบบนี้นี่
เนี่ยถ้าไม่ตำตอนเช้าก็คือจะไม่ได้กินนะคะ เพราะว่าตอนกลางวันแล้วก็จะยุ่งกับลูกค้าเนาะ ส่วนตอนเย็นแก้วก็ไม่กินข้าวเนาะ แก้วก็จะไม่ทำกับข้าวนะคะ
<laughs> ก็เสร็จจากทำจัดร้านกินข้าวอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วก็จะมาถึงการซักผ้านะคะ แก้ปั่นผ้าไว้นะคะ ผ้าหนึ่งซักแค่หนึ่งตะกร้านะคะ เหลืออีกตะกร้าหนึ่งเอาไว้ต่อพรุ่งนี้นะคะ กลัวว่าจะตากไม่เสร็จเนาะ เพราะว่าแดดก็จะไม่ค่อยมี อย่างเมื่อคืนนี้
เลยนะคะเพื่อนๆ ตื่นเช้ามาเปิดร้านเตรียมจัดของโน่นนี่นั่นนะคะ เสร็จแล้วก็ไปตลาดนะคะ ไปตลาดกับ
เข้าอีกนะคะ คลิปนี้แก้วก็รีบตากผ้านะคะ ขอบเข้าอีกนะคะ คลิปนี้แก้วก็รีบตากผ้านะคะ ขอบ <laughs> ก็เสร็จจากทำจัดร้านกินข้าวอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วก็จะมาถึงการซักผ้านะคะ แก้ปั่นผ้าไว้นะคะ ฝนตกนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตก เช้านี้มาก็ แดดอ่อนๆนะคะเพื่อนๆเหมือนจะมีฝนอีกนะคะ
มาก็ มาทำกับข้าวกินนะคะมาทำกับข้าวกินวันเช้านี้เมื่อเช้านี้ทำ ส้มตำนะคะ เพราะว่าส้มตำ
ก็เสร็จจาก ทำจัดร้านกินข้าวอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วก็จะมาถึงการซักผ้านะคะแก้ปั่นผ้าไว้นะคะฝนตกนะคะเมื่อคืนนี้ก็ฝนตก เช้านี้มาก็ แดดอ่อนๆนะคะเพื่อนๆเหมือนจะมีฝนอีกนะคะ
เนี่ยถ้าไม่ตำตอนเช้าก็คือจะไม่ได้กินนะคะเพราะว่า ตอนกลางวันแล้วก็จะยุ่งกับลูกค้าเนาะส่วนตอนเย็นแก้วก็ไม่กินข้าวเนาะแก้วก็จะไม่ทำกับข้าวนะคะ
ก็เสร็จจาก ทำจัดร้านกินข้าวอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วก็จะมาถึงการซักผ้านะคะแก้ปั่นผ้าไว้นะคะ
มาก็ มาทำกับข้าวกินนะคะมาทำกับข้าวกินวันเช้านี้เมื่อเช้านี้ทำ ส้มตำนะคะ เพราะว่าส้มตำ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
เช้านี้ก็ด้วยความเร่งรีบนะคะตั้งแต่เช้ามายังไม่ได้พัก
เพราะว่าผ้าเราก็ปั่นแห้งออกมาจากเครื่องแล้วเนาะ แค่ได้ผึ่งลมมันก็แห้งแล้วนะคะนี่ คาดว่า อากาศแบบนี้นี่
มาก็ มาทำกับข้าวกินนะคะมาทำกับข้าวกินวันเช้านี้เมื่อเช้านี้ทำ ส้มตำนะคะ เพราะว่าส้มตำ
เข้าอีกนะคะ คลิปนี้แก้วก็รีบตากผ้านะคะขอบสบายใจเพราะถ้าเกิดว่าไม่ได้ตากนี่ผ้าจะเหม็นอับนะคะที่ซักไว้ ถึงจะยังไม่ได้แดดเยอะแต่ว่าได้ลมมันก็แห้งนะคะ เพราะว่าผ้าเราก็ปั่นแห้งออกมาจากเครื่องแล้วเนาะ แค่ได้ผึ่งลมมันก็แห้งแล้วนะคะนี่ คาดว่า อากาศแบบนี้นี่
มาก็ มาทำกับข้าวกินนะคะมาทำกับข้าวกินวันเช้านี้เมื่อเช้านี้ทำ ส้มตำนะคะ เพราะว่าส้มตำ
ฝนตกนะคะเมื่อคืนนี้ก็ฝนตก เช้านี้มาก็ แดดอ่อนๆนะคะเพื่อนๆเหมือนจะมีฝนอีกนะคะ
เลยนะคะเพื่อนๆตื่นเช้ามาเปิดร้านเตรียมจัดของโน่นนี่นั่นนะคะ เสร็จแล้วก็ไปตลาดนะคะไปตลาดกับ
เพราะว่าผ้าเราก็ปั่นแห้งออกมาจากเครื่องแล้วเนาะ แค่ได้ผึ่งลมมันก็แห้งแล้วนะคะนี่ คาดว่า อากาศแบบนี้นี่ผ้า หนึ่งซักแค่หนึ่งตะกร้านะคะเหลืออีกตะกร้าหนึ่งเอาไว้ต่อพรุ่งนี้นะคะกลัวว่าจะตากไม่เสร็จเนาะเพราะว่าแดดก็จะไม่ค่อยมี อย่างเมื่อคืนนี้ก็ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
เช้านี้ก็ด้วยความเร่งรีบนะคะตั้งแต่เช้ามายังไม่ได้พักเลยนะคะเพื่อนๆตื่นเช้ามาเปิดร้านเตรียมจัดของโน่นนี่นั่นนะคะ เสร็จแล้วก็ไปตลาดนะคะไปตลาดกับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ก็ด้วยความเร่งรีบนะคะ ตั้งแต่เช้ามายังไม่ได้พัก เพราะว่าผ้าเราก็ปั่นแห้งออกมาจากเครื่องแล้วเนาะ แค่ได้ผึ่งลมมันก็แห้งแล้วนะคะ นี่คาดว่าอากาศแบบนี้นี่ก็เลยต้องรีบตาก ตากให้มันเสร็จนะคะ จะได้วันนี้น่าจะไม่รอดฝนน่าจะตกไม่ช่วงบ่ายก็ช่วงกลางคืนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้เออพยากรณ์อากาศก็มาว่าจะมีพายุค่ะฝนตกนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตก เช้านี้มาก็แดดอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ เหมือนจะมีฝนอีกนะคะ
เลยนะคะเพื่อนๆ ตื่นเช้ามาเปิดร้านเตรียมจัดของโน่นนี่นั่นนะคะ เสร็จแล้วก็ไปตลาดนะคะ ไปตลาดกับ
ฝนตกนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตก เช้านี้มาก็แดดอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ เหมือนจะมีฝนอีกนะคะ หนึ่งซักแค่หนึ่งตะกร้านะคะ เหลืออีกตะกร้าหนึ่งเอาไว้ต่อพรุ่งนี้นะคะ กลัวว่าจะตากไม่เสร็จเนาะ เพราะว่าแดดก็จะไม่ค่อยมี อย่างเมื่อคืนนี้
เนี่ยถ้าไม่ตำตอนเช้าก็คือจะไม่ได้กินนะคะ เพราะว่าตอนกลางวันแล้วก็จะยุ่งกับลูกค้าเนาะ ส่วนตอนเย็นแก้วก็ไม่กินข้าวเนาะ แก้วก็จะไม่ทำกับข้าวนะคะ
ก็เลยต้องรีบตาก ตากให้มันเสร็จนะคะ จะได้เข้าอีกนะคะ คลิปนี้แก้วก็รีบตากผ้านะคะ ขอบสบายใจ เพราะถ้าเกิดว่าไม่ได้ตากนี่ผ้าจะเหม็นอับนะคะ ที่ซักไว้ ถึงจะยังไม่ได้แดดเยอะ แต่ว่าได้ลมมันก็แห้งนะคะ ก็เลยต้องรีบตาก ตากให้มันเสร็จนะคะ จะได้สบายใจ เพราะถ้าเกิดว่าไม่ได้ตากนี่ผ้าจะเหม็นอับนะคะ ที่ซักไว้ ถึงจะยังไม่ได้แดดเยอะ แต่ว่าได้ลมมันก็แห้งนะคะ คนที่รับชมจนจบนะคะ บ๊ายบายค่ะ เข้าอีกนะคะ คลิปนี้แก้วก็รีบตากผ้านะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ หนึ่งซักแค่หนึ่งตะกร้านะคะ เหลืออีกตะกร้าหนึ่งเอาไว้ต่อพรุ่งนี้นะคะ กลัวว่าจะตากไม่เสร็จเนาะ เพราะว่าแดดก็จะไม่ค่อยมี อย่างเมื่อคืนนี้
เลยนะคะเพื่อนๆ ตื่นเช้ามาเปิดร้านเตรียมจัดของโน่นนี่นั่นนะคะ เสร็จแล้วก็ไปตลาดนะคะ ไปตลาดกับ
คนที่รับชมจนจบนะคะ บ๊ายบายค่ะ
มาก็มาทำกับข้าวกินนะคะ มาทำกับข้าวกิน วันเช้านี้เมื่อเช้านี้ทำส้มตำนะคะ เพราะว่าส้มตำ
เพราะว่าผ้าเราก็ปั่นแห้งออกมาจากเครื่องแล้วเนาะ แค่ได้ผึ่งลมมันก็แห้งแล้วนะคะ นี่คาดว่าอากาศแบบนี้นี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ก็ด้วยความเร่งรีบนะคะ ตั้งแต่เช้ามายังไม่ได้พักสบายใจ เพราะถ้าเกิดว่าไม่ได้ตากนี่ผ้าจะเหม็นอับนะคะ ที่ซักไว้ ถึงจะยังไม่ได้แดดเยอะ แต่ว่าได้ลมมันก็แห้งนะคะ คนที่รับชมจนจบนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เลยนะคะเพื่อนๆ ตื่นเช้ามาเปิดร้านเตรียมจัดของโน่นนี่นั่นนะคะ เสร็จแล้วก็ไปตลาดนะคะ ไปตลาดกลับมาก็มาทำกับข้าวกินนะคะ มาทำกับข้าวกิน วันเช้านี้เมื่อเช้านี้ทำส้มตำนะคะ เพราะว่าส้มตำ
เสร็จแล้วก็จะเอามาตาก ตากด้วยความเร่งรีบนะคะ กลัวว่าลูกค้าจะมาก่อนนะคะ กว่าจะเสร็จนะคะ ก็ตากผ้าไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ตากเสร็จแล้วก็จะเอามาตาก ตากด้วยความเร่งรีบนะคะ กลัวว่าลูกค้าจะมาก่อนนะคะ กว่าจะเสร็จนะคะ ก็ตากผ้าไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ตาก
คือตอนเช้านี่คือเหมาะสมที่สุดแล้วนะคะ ที่จะได้กินส้มตำ
ก็เลยต้องรีบตาก ตากให้มันเสร็จนะคะ จะได้วันนี้น่าจะไม่รอด ฝนน่าจะตกไม่ช่วงบ่ายก็ช่วงกลางคืนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้เออพยากรณ์อากาศก็มาว่าจะมีพายุค่ะ หนึ่งซักแค่หนึ่งตะกร้านะคะ เหลืออีกตะกร้าหนึ่งเอาไว้